สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเนาะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์เนาะก็ถือว่าเด้งบนเด้งล่างนะครับเรามาในตัวเจาะด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีจริงๆนะครับส่วนส่วนสามตัวเนี่ยผิดแค่เลขแปดกับเลขเก้านะครับเนาะผิดกับเลขแปดกับเลขเก้านะครับพี่ๆก็ลาวสตาร์เมื่อวานนี้ผมให้สี่กับแปดไปรูดสี่ผลที่ออกเก้าสามสี่นะครับเก้าสามสี่ เก้าสี่เนาะเนี่ยดูดิอันนี้แปดสี่สามที่ผมให้ไปนะครับแปดสี่สามอันนี้เก้าสามสี่นะครับแต้มเดียวเองนะครับใครรูดที่สี่นะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะเด้งบนเด้งล่างแปดไม่มานะครับเด้งบนเด้งล่างแปดเขาไม่มาเนาะอึงไม่มานะครับมาแค่เลขสี่นะครับก็ใครรู้ที่สี่นะครับเข้าไปที่ สี่สามสามสี่นะครับเนาะ สี่สามสามสี่ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับแล้วก็ใครรู้ที่สี่อีกก็เข้าไปที่สี่เก้าเก้าสี่นะครับก็ถือว่ามาในตัวเจาะเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่นะครับติดตามนะครับหวยลาวสตาร์นะครับส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดนะครับผลที่ออกหนึ่งเก้าหกกับหนึ่งศูนย์รอบนี้หลุดไปนะครับรอบ วี ไอ พี เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับไม่มานะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนแนวทางของนะครับแนวทางของวันนี้วันที่อืมวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่ก่อนนะครับพี่ๆยี่สิบสี่วันอาทิตย์นะครับจะไปวันที่ยี่สิบห้าอีกแล้วนะครับ <laughs> ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมวันนี้นะครับเด่นผมให้ไปที่เลขเก้าแล้วก็เลขสามนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผมให้ไปที่เลขเก้า เก้าก็จะมีในที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ เก้าหก นะครับส่วนสามก็จะมีในที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก นะครับสามตัวนะครับสามเก้าศูนย์นะครับผมอันนี้ลาวสตาร์เนาะ นะครับอันนี้ลาวสตาร์นะครับส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่นผมได้ เด่นได้ห้ากับหนึ่งนะครับพี่ห้ากับหนึ่งสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งหกนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้านะครับ สามตัวนะครับห้า หนึ่งหกนะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนยังไงผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ